ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Blend กันเทคนิคที่เปลี่ยนงาน font จากไม่มีอะไร ให้ดูเป็นมีอะไรขึ้นมานะคะ โดยเริ่มจากเราพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ก่อนค่ะ เลือก font จัดไซส์จากในคลิปเราก็จะเปลี่ยนงาน font solid ทึบนะคะ กลายเป็นงาน stroke นะคะ เราก็จะมาเลือก font หนาๆกันหน่อยค่ะ เมื่อได้ข้อความหรือประโยคหรือคำที่ต้องการแล้ว จัดไซส์ที่ต้องการให้ตัวแรก จากนั้นก็ dup ออกมาค่ะ เป็นตัวที่ 2 แล้วก็ย่อลงไป ตัวที่ย่อลงไปก็เอาตามที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็ครอบ selection ทั้ง 2 ตัวเล็กใหญ่นะคะ เมื่อทั้ง2 item ถูกเลือกแล้ว เราก็ไปที่ Object แล้วก็ไปที่ Blend ตรงแถบเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
2 ตัวที่ต้องใช้นะคะ ซึ่งก็คือ Make กับ Blend Option นะคะ เราไปที่ Blend Option ก่อนค่ะ แล้วก็ไปที่ Specify Step หรือว่า Specify Distance ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลือกนะคะ ถ้าในคลิปก็จะเลือกเป็น Specify Step นะคะ ใส่ค่าที่ต้องการเป็นตัวเลขลงไป ซึ่งเป็นตัวแทนของจำนวนว่าเราจะ duplicate มันออกมากี่ step ค่ะ จากนั้นไปที่ Make จากรูปเนี่ยพอเราใส่ค่า 8 ลงไปเนี่ย มันก็จะ Copy ออกมาทั้งหมดอีก 8 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะจัดระยะให้เท่าๆกันอัตโนมัติค่ะ จากนั้นก็ดำเนินตาม step เดิมได้เลยค่ะ เมื่อเราเนี่ยเข้าไปที่
ค่ะ
blending option แล้วเราก็เซตค่าไว้แล้วเนี่ย คือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งค่าอีกรอบนะคะ เราสามารถเลือก make ได้เลยค่ะ ในงานต่อๆไปที่อยู่ในไฟล์เดียวกัน เมื่อเราจัดระยะแล้วเราก็สามารถไปที่ object แล้วก็เลือก make เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้คีย์ลัดเป็น Alternate Control B ก็ได้ค่ะ ก็จะรวดเร็วอย่างที่เห็นเลยค่ะ เอฟเฟกจากการทำทั้งประโยคกับทำแยกตัวกันเนี่ย ก็จะให้ผลที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ลองทดลองดูเองได้เลยค่ะ ว่าการทำแบบไหนเนี่ยตรงความต้องการที่สุดนะคะจากในคลิปเนี่ยเราก็เลือกที่จะทำแยกตัวค่ะ เพราะว่าสำหรับเราส่วนตัวก็คือรู้สึกว่ามีอิสระในการทำอะไรหรือจัดองค์ประกอบได้ดีกว่าเลือกเป็นทั้งประโยคกลับมาค่ะ แต่คือถ้ามีประโยคที่ยาวกว่านี้ก็อาจจะลองบริหารจัดการ แล้วก็เลือกที่จะใช้เอฟเฟกต์ให้เหมาะสมตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเคลียร์งานส่วนที่เหลือกันให้ complete นะคะ จากในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะสร้างความลึกให้เบนไปทางทิศทางไหนอะค่ะ ตอนที่เรา duplicate ตัว item ขนาดเล็กออกมาค่ะ เหมือนกับเราจินตนาการว่า item ตัวนี้อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุด แล้ววางในทิศทางที่เราต้องการให้ความลึกเนี่ยเบี่ยงเบนไปทางนั้น พอเรากด make ออกมาเนี่ย คือมันก็จะจัดระยะให้ทิศทางความลึกเนี่ยเห็นชัดขึ้นด้วยโหมด Blend ของ Adobe Illustrator นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้งานแปลกใหม่ ที่เปลี่ยนงานข้อความสั้นๆ อย่างในวิดีโอก็คือเป็นคำว่า blend เนี่ยค่ะ ที่ถ้าหากเราพิมพ์ปกติมันก็จะเป็นแค่ตัวหนังสือทั้งหมด 5 ตัว แต่พอเราเอามาเข้าเอฟเฟกต์เนี่ย มันก็ทำให้เป็นเอฟเฟกต์หรืองานตกแต่งเนี่ยที่ทำให้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้น แถมทำให้หน้ากระดาษของเราดูไม่โล่งด้วยค่ะ แล้ว tutorial เราก็จบลงแค่นี้ 3 นาทีสั้นๆ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ